สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มนะครับ มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผมนี่ครับเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่นะอันนี้ อ่าออกวัดรางวานครับผมปี สามแปดครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม พระพุทธชินราชครับผม รายการที่หนึ่งครับ นะครับผมข้างหลังเป็นอกเราครับผม นี่ครับผมออกวัดรางวานครับผม ปี สามแปดครับผมนี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่หนึ่งครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียครับผมวัดบ้านด่านครับผม จังหวัดปราจีนบุรีครับผม นี่ครับงานฉลองศาลาการประเรียนวัดบ้านด่านครับผมปีสองห้าหนึ่งเก้าครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่สองครับผมเป็นหลวงพ่อเอียครับผม นี่ครับผมวัดบ้านด่านครับ ครับผม งานฉลองศาลาการประเรียนวัดบ้านด่านครับผมปีสองห้าหนึ่งเก้าครับ นี่เป็นหมายเลขสองครับ นี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสามครับผม นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรีครับผมนี่ครับ ครับข้างหลังเป็นพระปิดตาครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสามนะครับ ครับผมอันนี้หมายเลขสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ครับผม เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับผมนี่ครับ อ่าพร้อมกรอบตลับเก่าๆครับผมนี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขสี่นะครับผม สมเด็จเกศชัยโย นี่ครับอกตันครับผม ครับ นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลขสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จอันนี้เขาเรียกสมเด็จหรือเปล่าครับผมอันนี้เป็นหมายเลขห้าเนี่ยครับผม ได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ นี่กรอบแตกนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ผมไม่กล้าเปลี่ยนกรอบให้ไม่รู้มีไซส์ไงหรือเปล่าของผมไม่มีกรอบไซส์นี้เปลี่ยนให้นะครับเนี่ย เขาเรียมมาอย่างนี้เลยนะเขาใส่มาอย่างนี้ เป็นพระสไตล์บ้านๆเลยครับผมนะครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลขห้านะครับ นะครับ นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลขห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศชัยโย หมายเลขหกครับผมเนื้อหาแตกลายงาแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขหกครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขหกครับผมเป็นสมเด็จเกศชัยโยครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขหกครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดครับผม นี่ครับ เป็นสมเด็จ หมายเลขเจ็ดนะครับผม มันนี่เป็นข้างหลังเป็นภาษาจีนนะครับนี่ มีสังคติด้วยครับ อันนี้องค์นี้ เหตุทะลุซุ้มนะครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผม นะครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลขเจ็ดครับ ด้านหลังครับผมนี่ครับ เป็นภาษาจีนอย่างนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขเจ็ดครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขแปดครับผม เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดครับผม อันนี้พร้อมเลี่ยมวินเทจมาอย่างนี้เลยครับเนี่ย ครับ เป็นหมายเลขแปดครับผม เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดครับผม นี่ครับ นี่ด้านหลังครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขแปดครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าครับผม เป็นสมเด็จขาโต๊ะ น่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับเนี่ยครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้จะมีตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นเนี่ยเป็นรอยตรงนี้นะครับเนี่ย เหมือนเจ้าของเดิมเขาทำ เนี่ยครับ มาอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นหมายเลขเก้านะครับผมนี่ครับ เป็นสมเด็จขาโต๊ะครับผมนี่ครับ เป็นหมายเลขเก้า ด้านหลังครับผม นะครับหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับผม มีเห็นลางๆอยู่นะครับเนี่ยหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขเก้าครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหลังเจดีย์นะครับนี่ นี่เป็นหมายเลขสิบนะครับ นี่ด้านหลังครับผม มันจะเป็นหมายเลขสิบครับผม เป็นพระสมเด็จด้านหลังเป็นเจดีย์แบบนี้ครับผมนี่ นี่ครับ นี่หมายเลขสิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ครับ นี่เป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ครับอันนี้ด้านหลังครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เป็นหมายเลขสิบสองนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับ นี่ด้านหลังจะเป็นปั๊มตายางนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับนี่ด้านหลังครับผม ครับนี่เป็นหมายเลขสิบสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมเป็นพระปิดตาจัมโบ้สองครับผมหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นหมายเลขสิบสี่นะครับผมอันนี้ นี่ครับ ด้านหลังครับผม ปิดตาจัมโบ้สองครับผม หลวงปู่โต๊ะครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมพรหมรังสีครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นรัชกาลที่ห้านะครับ นี่ครับ นี่เป็นหมายเลขสิบห้านะครับผม ครับผม สมเด็จพระพุทธจารย์โตครับผมพรหมรังสีครับ นี่ครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกมาเลยนะครับนี่ ครับข้างหลังเป็นรัชกาลที่ห้าครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่สิบห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหกครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อทบครับผมวัดช้างเผือกครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะครับผม ครับ ด้านหลังครับผมนี่ครับหลวงพ่อทบวัดช้างเผือกจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม นี่ครับ นะครับหลวงพ่อทบ วัดช้างเผือกครับผม นะครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับผมอันนี้เป็นขุนแผนพายคู่ครับผมเนื้อดินครับผมนี่ เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเลี่ยมใช้งานมานะครับเนี่ยเจ้าของเดิม อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับผม นะครับผม นี่เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ หากรูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สวงครับผม เทวดาเล่นดินครับผม รุ่นหนึ่งครับผม อันนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ด้านหลังครับผม นี่จะเป็นรายการที่สิบแปดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผม นี่ครับ หลวงปู่ผ่าน นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผม นี่เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ อันนี้พร้อมเลี่ยมพลาสติกแขวนขึ้นคอได้เลยครับผม อันนี้ นี่เป็นรายการที่สิบเก้าครับผม ครับผม อันนี้ด้านหลังครับผม นะครับ หลวงปู่ผ่านครับผม นะครับ อันนี้รายการที่สิบเก้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบครับผม นี่ครับ นี่รายการที่ยี่สิบครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ พระสมเด็จครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผมราคาสามร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ